มีญาติยามหาบุญที่โทรศัพท์มาในรายการบอกว่าติดตามรับชมทางทีวีช่องห้า ชอบ มิวสิกเพลงสาวลำตะคองของคุณหมอมุ้ยสลินพรกรโรจน์ลูกสาวที่ไปถ่ายทำ ที่ลำตะคอง
สถานที่จริง
โอ้โหบอกกับถ่ายเขาโดนใช้งบประมาณการถ่ายทำเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นคุณวิหกไปกำกับกล้องเองโอ้โหทีมแดน เต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ ลูกทุ่งคอนเสิร์ต
ครับ
ตูนอินเตอร์ก็ไปด้วยนะครับตูนอินเตอร์ก็ไปด้วยโอ้โหถ่ายกันแบบยิ่งใหญ่เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักครู่จะให้ท่านได้ชม
ได้รับชมกันครับ
เพลงสาวลำตะคองจากคุณหมอมุ้ยสลินพรกองทโรจน์ร้องนะครับถ่ายเฮาดอถ่ายกลางแจ้งเลยนะครับอดใจคอยสักครู่นะท่านบอกชอบก็อะไรที่ท่านชอบก็จะเปิดฮะ
ครับ
เอามาเปิดมิวสิกวิดีโอหรือว่าทาง YouTube ก็ท่านก็สามารถ รับชมได้ตลอดนะครับขอบคุณมากที่ท่าน ให้กำลังใจกับศรเทพทองและทางรายการวิทยุที่จัดทำทางในเครือกองทัพบกและกองทัพอากาศที่มีรายการอยู่จัดอยู่ทุกวันยังมีรายการเหมือนเดิมถึงแม้ว่าโควิดมันจะระบาดขนาดไหนศูนย์ยาจำหน่ายตายาตราสเทศศูนย์จำหน่ายยาตราสเทศเราก็ยังเปิดอยู่แล้วก็มี
ยังอยู่ดั้งเดิม
มีเครื่องคัดกรองคัดกรองมีเครื่องคัดกรองมีเครื่องวัดไข้ตรวจไข้แล้วก็มี
ครับ
มีคลีนเจลแอลกอฮอล์คอยล้างมือทำความสะอาด
เพื่อป้องกัน
แล้วก็มีฟ้าทลายโจรปราบโจร โจรร้ายก็คือโควิด
ครับ
แจกให้กับญาติมิตรญาติยาด้วยนะครับโดยเฉพาะฟ้าทลายโจรแคปซูลนะครับแจกหนึ่งล้าน เม็ดหนึ่งล้านแคปซูลเพื่อให้พี่น้องประชาชนนำไปต้านไวรัสโควิดคือฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติไม่ใช่ยานะครับคุณหมอจักรวาลเพชรนคร ตอนนี้ที่ศูนย์ ไอซ์เบิร์กและก็ศูนย์ยาตราสนเทพสูตรสิบสองราศีเนี่ยยังเปิดทำการอยู่ไหม
ยังเปิดอยู่ครับที่ แปดริ้วฉะเชิงเทรา
และถ้าเขามาไม่ได้ล่ะ
มาไม่ได้ก็ โทรมาสั่งแล้วก็จัดส่งให้
จะส่ง
ครับ
เคยขับรถไปส่งไหม
ก็ใกล้ในบริเวณใกล้เคียงก็ขับรถไปส่งทันทีเลย
ยอมเสียค่าน้ำมัน
ยอมเสียค่าน้ำมันเพื่อให้ท่านได้รับยาเร็วๆครับเพื่อความสะดวกนะฮะ
อำนวยความสะดวกให้เขา นี่เบอร์โทรศัพท์คุณหมอจักรวาลเพชรนครสาขาแปดริ้วฉะเชิงเทราครับเสาร์อาทิตย์เปิดทำการ
ครับ ครับ ติดต่อได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด สอง สอง
อยู่ที่ตึกคอนโดเอกสิทธิ์ทาวน์
ตึก ครับเอกสิทธิ์คอนโด
ครับ
แล้วก็มีสาขามินบุรีที่สวนจตุจักรมินบุรี
ตลาดนัดสวนจตุจักรมีบุรีเหมือนกันนะครับโดยคุณหมออ้อยใจดีมีบุญเปิดทุกวัน
ครับ ครับแล้วก็ยังมีที่ หนองจอก
หนองจอก
นะฮะอยู่หมู่บ้านซื่อตรง
ซื่อตรง
สุวินทวงศ์
อยู่ข้างๆกับไอ้
ธนาคารกสิกรไทย
แบงก์กสิกรไทยนะครับ
ครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวฮะศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง
ศูนย์ แปด เก้า สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด สอง สองเป็นเบอร์ที่จำได้แม่นมั่นนะครับเรามาฟังเพลงกันต่อไป
ครับ ครับ
สาวลำตะคองจากคุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทโรธลูกสาวที่ทำหน้าที่ที่ดีแทนพ่อนะครับแล้วก็ทำยาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็น้ำดื่ม ตรามีบุญด้วยนะครับน้ำดื่มสะอาดดื่มไม่รู้จักอิ่มน้ำดื่มตรามีบุญด้วยนะครับจากนั้นเราฟังเพลงสาวลำตะคองแล้วมาฟังไปถอดหน้ากากจากลูกทุ่งหญิงสาวสวยฟอร์มสดนะครับรูปสวยรวยทรัพย์ลูกสาวบุญธรรมของป๋าในดวงเรารักกับผลงานเพลงของอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองเป็นผู้ประพันธ์ดนตรีสดครับร้องสดๆเลยกับบทเพลงไปถอดหน้ากากโบรักเทพธิดาสอนสวรรค์ร้องแล้วจากนั้นจะกลับมาพบกันในช่วงหน้าสักครู่ครับ
เชิญครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
น้องเป็นคนอีสาน บ้านอยู่ลำตะคอง บ่มีผู้บ่าวเขามองติว่าน้องเป็นคนขี้เร หน้าตาไม่สดสวยรู้เอาไว้ด้วยใจไม้รวนเร ถึงแม้รูปกายไม่เก๋ หัวใจก็ไร้มารยาฮักไผแล้วนะ บ่มีหลอกอำน้องอยากมีคนรัก ย่านบ่มีใครสน เพิ่นติว่าน้องยากจน ขัดสนและเป็นคนต้อยต่ำ หากินทางรำร้องถือไม้ไฟส่องและตัวน้องดำดำอายจ้าอย่าว่าให้ช้ำถึงดำแล้วก็มีใจเดียวถึงจะดำดำแล้วก็มีใจเดียว ยามว่างมานั่งมามองสายน้ำลำตะคองจิตใจแสนเปลี่ยวอ้อมกอดสลายคลายเกลียวผ้าห่มผืนเดียวยังเป็นเสี่ยวยามนอนแสนจะร้าวร้อนสะท้อนใจเรา คำนี้คงนอนหนาว เหงาจิตใจเววา บ่มีผู้บ่าวเข้ามา ปลอบใจน้องให้คลายมองเศร้า ไม่สนใจใยดี ต้อยต่ำเต็มที่น้องนี้เป็นลาวแสนเจ็บปวดรวดร้าวสาวลาวแล้วก็มีหัวใจแม้นขาดพี่ไปหัวใจบ่มี
ไปถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้นอกบ้านแล้วค่อยเดินผ่านรั้วบ้านมาหา หากแม้นว่าคุณไม่ถอดหน้ากากอย่าบากหน้ามาเพราะดูทีท่าไม่น่าไว้ ใจ ไปถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้ข้างนอกจะได้มองออกว่ามาแผนไหน หน้าไหนที่ใส่ไว้เพื่อมาหลอกถอดโยนทิ้งไป ฉันไม่สนใจและไม่ ต้องการ ทำเหมือนทศกัณฐ์แปลงมาสิบหน้า ขอรักสีดาพูดจาเสียงหวาน พะเนาพะนอ เอาใจ นิสัยเป็นผ่านคอยคิดทำหัน ประหารหัวใจ ช่วยถอดหน้ากากออกจากหน้าจริงทิ้งไว้นอกบ้านฉันไม่ต้องการถอดมันเก็บไว้ เอาหน้าจริงๆเข้ามาคุยกัน ไม่ว่าอะไร เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ ฉันไล่ ไม่ทัน ทำเหมือนทศกัณฐ์แปลงมาสิบหน้า ขอรักสีดาพูดจาเสียงหวาน พะเนาพะนอเอาใจ นิสัยเป็นผ่านคอยคิดทำหัน ประหารหัวใจ ช่วยถอดหน้ากากออกจากหน้าจริง ทิ้งไว้นอกบ้าน ฉันไม่ต้องการ ถอดมันเก็บไว้ เอาหน้าจริงๆเข้ามาคุยกัน ไม่ว่าอะไร เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ ฉันเลย ไม่ทัน